ก็สิวุ่นด้วยนี่
โอ้วุ่นมาก
วุ่นมาก
ปาดประเทศเนี่ย
โอ้โหวุ่นแห้ง วุ่นมากโอ้วุ่นวุ่น
นี่ของแท้เลยเป็นของแท้เลย
เอาเป็นจังซี่
บ่มีคำว่าตวงลวง
ดู วุ่นไหม
ขั้นตอนต่อไปก็
พริก
พริกกะปิ
มะนาวใส่เพื่อ นี่คือวิธีการกินนะฮะ
ที่ถูกต้องของแท้
ที่ถูกต้อง
นี่
น้ำลายเหย ไหนพริกให้อีก นี่
อีก
เอาอีกวะติดใจวะ
บ่รู้รสวะ
ก็รู้รส ใส่ไปเล่เป็นไข่ฮะลิ้นเสียรสชาติเอาอีกบ่รู้รส
เลือดล้วนๆนี่ดีป่ะ
แซ่บ อันนี้พริก
กะปิ
พริกเอาจักหน่อยจักหาได้ไปยังเผ็ดบ่พริก
เผ็ด
เผ็ดเนาะ
มา
โอ้โห เวลีกูดเล่นมา ชิมชิมชิม
นาว
นาวนาวนาว โอ้โหเลือดเยิ้มๆแซ่บเลย แซ่บ
แซ่บกว่าทุกครั้งเลย ที่บ่ได้กินดน
แม่นบ่ได้กินดนขึ้นหอด โอ้แซ่บไปดีนะแซ่บแซ่บดีครับแซ่บดี เดี๋ยวข้ามหน่อยบ่แซ่บพริกอยู่ใส่บ่เผ็ด
บ่เผ็ดนะ
เผ็ด โอ้คักคักคัก มาเด้อเลือดแปลงเลือดแปลงทุกคน ครับ เบิ้ลเบิ้ล
เลือดมันวุ่นดีไหม เลือดมันวุ่นดีครับ
แม่นมันเลือดเขาเด็ดไม่ได้ไง เข้ากันมาทดสอบมั้ง อีกประมาณพุทธสองสามคำนะเอาเว้ยเอาเว้ย
งานเบิด
งานเบิดใจสิเล่นมา
เอาเชื่ออย่ารวดบ่ได้กินหลายเหี้ย
เราได้กินหลายเทื่อสิ โอ้ นี่ ต้องมีบักนาวตลอดนะฮะ
คำใหญ่ครับ เรียบครับ หลงมาแล้ว
หลงมาแล้ว ไม่ ที่ยังกินข้าวแซ่บเขาว่า ครับ ผู้ใดอยากกินสูตรนี้บ่ยากครับ มาหาผมครับ ผมเฮ็ดสู่กิน ซื้อสู่กินครับ
หน่วยนี่ เหลี่ยม
โอ้ สมกับอยากอีหลีเว้ย
วุ่นดีครับอีหลีวะ
สมข้อยอยาก ไปจ่มอยู่ พอดีผมที่คิดอยากก็ไปตัดคลิปตัวเองฮะ เลือดแปลงเป็ดอยู่ที่ประเทศลาวเนาะ เมนูนี้ ตัดไปตัดมาแล้วคิดอยาก เอามาเด้อ นี่แหละ กะปิอร่อยมาก
เดี๋ยวรุ่น เดี๋ยวจะรุ่นแรง เดี๋ยวจะรุ่นแรง
สุดท้ายหมดครับผม ซดเป็นน้ำเลยเด้ แซ่บเนาะ แซ่บไปหน่อยเนาะ
เที่ยงเอาต้อง
หมด